เมื่อคืนเมื่อคืนว่าไงนะ
พญานาค ไม่ เขาฝันอะไรไม่รู้ หนูก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง พี่ต้อง ต้องรอถามเขาเอาพี่ อย่าเพิ่ง
เขาฝันเขาฝันว่ายังไง
ก็ฝันว่าปู่เขามาบอกว่าต่อไปตรงเนี้ยมันจะ มันจะเป็นที่แบบกราบไหว้บูชาน่ะ จ้ะ
อืม แล้วที่ว่าเป็นพญานาคเป็นอะไร
ไม่ อ๋อ เขามีองค์ เขาเป็นเขา
อ๋อเขามีองค์
เขามี มีองค์อยู่ในตัวเขา
อืม
เขามี มี มี เขานับถือพญานาค เขาบูชาพญานาคเขามีปู่ศรีสุโธในตัวเขา
อืม
เพราะเขาเป็นคนในนครพนม
อ๋อเขาเป็นคนนครพนม
ค่ะ พระธาตุพนม
อืม
เขามาของเขาเอง เขามีของเขาเอง เขามาแบบ
เหรอ
เขาให้ทางแก้อาการไง
อ๋อ
เขาจับพวกขาหัก อะไรดามเหล็ก อะไรเงี้ย เขาแก้มาหมดไง เพราะว่าลูกค้าเขาอยู่ที่กรุงเทพ
อืม
เพราะหนูอยู่กรุงเทพกันมาก่อนไง
อืม
หนูก็ขายยำ
อืม
เขาก็วิ่งนวดเส้นให้ลูกค้าไง
อืมอืม
ตอนนี้ลูกค้าก็โทรมาตามเยอะเลยบอกให้ขึ้นไป เขา เขาไม่ไหวเขาปวดไงแต่ไปไม่ได้เนาะ
อืม
ช่วงนี้โควิดเนาะ ก็ไม่หนูก็ไม่อยากให้ไป
เออ
แล้วไม่มีใครช่วยดูแม่ด้วยไง
อืม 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 แล้วเราเชื่อไหมว่า
อืม
ไอ้ตรงนี้
เชื่อ
เชื่อนะ
เชื่อ เพราะเมื่อคืนคนที่เป็นใบ้อะ ที่เขาได้ลงข่าวเหมือนกันเนาะ
อ่า
ที่รู้อยู่ใช่ไหมที่ผอมๆอะ ที่เขามานอนเฝ้ากลางเต็นท์เมื่อคืนเขา
อืม อืม
เขาไปถ่ายรูป
อืม
เขาเข้าไปคนเดียวนะ
อืม
แล้วเขาให้ ให้มาดู ให้ดูใน ในตรงด้านเนี้ย
ว่า
หนูเห็นเป็นตัวเลข
เลขอะไร
หนูเห็นเป็นสี่สอง
สี่สอง
กับสองเก้า
สองสาม
สองเก้า สองเก้า
สองเก้า
อืมแต่บางคนก็เห็นอีกเลขนะ
อ๋อ เหรอ
จ้ะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างอะ ด้านข้างจอมปลวกอะ
อืม
เป็นเหมือนรูปผู้หญิงอะพี่
เหรอ
ใช่ บางคนไม่เห็นนะ
อ๋อ
แต่หนูกับแฟนหนูเห็น
เห็น
เห็นเป็นโครงหน้าแล้วเป็นแบบ เป็นแสงอะแล้วเป็นหน้าแล้วเป็นผู้หญิง
เป็นแสง
เหมือนเขาใส่ชุดอะไรสักอย่างอะ
อืม
อยู่ด้านข้างขวาอะ
อืม อืม
อืม หนูเห็นเขาไปถ่ายคนเดียวนะ เขาเข้าไปมืดๆเนี่ย ก็หนูอยู่
เหรอ
เมื่อ เมื่อคืนหนูอยู่คนสุดท้ายไง หนูอยู่ร้านสุดท้ายไง
อ๋อ อืม
อืม
อ่ะแล้ว
ขนลุก พอหนูเห็นปุ๊บหนูขนลุกกันเลย
เออ ที่พูดนี้ผมก็ขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
จ๊ะ
ขนลุกเหมือนกันนะ
คนใช่ ขนลุกมันมีแล้วมันมีเนี่ย
เออ
คนมาจากเมือง
อืม
เขามาจากเมืองเขามาดูช่วงเย็นๆหน่อยแล้วแหละ
อ่า
เขาบอกว่าเขาออกจากบ้านมา เขาก็ไม่มีอะไรนะ
อืม
แต่เขามาถึงนี่เขาบอกเขา เขาปวดหัวมากเลยพี่ อันนี้หนูก็เรียกลูกค้าปกติเนาะ มียำกุ้งเต้นนะเข้ามาเลยนะ เหมือนหนูเขา เหมือนหนูดึงเขามาหาหนูเพื่อที่จะให้ช่วยเขาอะ
อืม อืม
เขามาทันทีเลย แล้วนี่เขาอยู่เขามาพูดกับหนูเหมือนเรารู้จักกันอะ
อืม อืม
พี่หนู หนูปวดหัวมากเลยอะ ตอนที่เขายืนรอ
อืม
พี่หนูทำยังไงหนูมาถึงนี่หนูปวดหัวหนูไม่ไหวแล้ว
อืม
ปวดแบบไหน แล้วออกจากบ้านเป็นไหม ไม่เป็น หนูมาถึงนี่หนูปวดหัวหนักมากเนี่ยหนูไม่ไหวแล้วเอองั้นไปหาแฟนพี่ไป
อืม อืมอืม
เพราะแฟนหนูเขา เขาแก้ตรงนี้ได้ไง
เหรอ
ใช่ หนูให้นั่งเลย เพราะแฟนหนูเขามีองค์ของเขาไง
เหรอ
เขาแก้ตรงนี้ด้วย เขาแก้ทั้งแก้กระษัยแล้วก็แก้อาการเรื่องของอะไรพวกเนี้ย
แล้ว
เขามี มีมี
อืม
มีสองร่างในตัวเขาอะ
อืม
นั่นแหละ แล้วทีนี้ เพราะว่าอ่าอาจารย์เขาเคยทักมาไง
อะไรนะ เหรอ
แต่พระ พระธุดงค์ดังมากอยู่ร้อยเอ็ด
อืม เหรอ
ท่านเห็นเลย ท่านบอกว่าให้ ให้สร้างบารมีไว้เยอะๆนะ ให้ถือศีลให้อะไรเงี้ย
อืม
เขาจะมีบารมี แล้วเวลาเขานวดนะ
อืม
เขานวดให้ลูกค้าแต่ละคนนะ
อืม
เขาไม่เคยรู้จัก แต่เขาจับเขาทักอะไรถูกหมดนะ
อืม
จนจนลูกค้าบอก โอ้ ทำไมเหมือนมองเห็นเลย ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกัน
อ
ทำไมืถึงรู้
ม
ทำไมถึงรู้ว่าเขาอะไรยังไงมาก่อนเงี้ย
อืม
คือเขาทำมาของเขาเองอ่ะ
อืม
เขาก็งงตัวเขาเหมือนกันว่า
อืม
ว่าเป็นแบบนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาไม่รู้
เหรอเขาไม่ได้เรียนมา
จ้ะก็ มันไม่ได้เรียนเลย
เขาเป็นคนนครพนม
ค่ะ พระธาตุพนม
พระธาตุพนมเลย
ค่ะ เขาไม่ได้เรียนเลย
อืม แต่เขาเขาเขามีเซนส์ในเรื่องพวกนี้เขามีความ
ใช่ เขามีของเขา เขาจะมีแล้วเวลาเขาพูดอะไรหรือเขา บอกขอหรืออะไรอะขอปู่เพราะเขาเขามีปู่อยู่เขามีปู่เขาก็ไหว้ปู่ทุกวันเนาะที่บ้านนะเขาจะทำหิ้งพระเขาไหว้อย่างสวยเลยเขาขออะไรได้ได้สำเร็จทุกครั้งนะ
อืม แล้ว อืม
ไม่เชื่อหนูก็ต้องเชื่อนะอยู่กับเขาหนูเจออะไรแปลกๆเยอะหนูขนลุกนั่นแล้วหนูเจออะไร
อา อา แล้วตอนนี้ ตอนนี้แฟนฝันได้ตัวเลขหรือยัง?
ฝันไหมแต่วันนั้นที่เขามาเข้าทรงเขาก็เขียนให้แฟนหนูคนเดียวเลยนะ
เหรอเลข
ไอ้ที่สามห้าสามนะแล้วข้างหน้าหกศูนย์ที่ว่าเจ้าทรงโคราชนะพี่ได้ติดตามข่าวไหมนั่นแหละ
สามห้าสาม อ๋อ
เขาเขียนให้แฟนหนูคนเดียวเลย
ใช่เพิ่มเติม
อืม
เขาเขียนให้เลยแล้วเขาเขียนคาถาให้ด้วยภาษาเขมร
มีแนวหลอนๆมีผู้หญิง
อืม
เขียนคาถาเนี่ยที่ค้าขายอะแล้วแฟนหนูขอ
อืม
เข้าไปออกมาแล้วร้องไห้
ขอถามว่าหนูจะขายดีไหมที่นี่เขาบอกขายดี
กับเรื่องเล่านะพอได้ไหม
หนูลำบากมากเลยตอนนี้นะหนูอยากหนูจะได้รถไหมถ้าหนูจะซื้อรถ
เดี๋ยวส่งให้
อืม
เนาะไว้ใช้
อืม
ไม่มีไม่มีคนเล่าเป็น
ไว้ซื้อของแกเนาะ เพราะว่าหนูขับมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่
อืม
ไปตลาดกันทุกเช้าทุกเช้าเนาะมันก็หนาวเนาะเ
เป็นคนเล่า
อืม
ขาบอกว่าได้แล้วอยากได้สีอะไรบอกอยากได้
แม่ค้าเล่าให้ฟัง
อืม
สีขาวเขาบอก
เดี๋ยวส่ง
ไม่ดีหรอกสีขาวเธอเฉี่ยวเธอล้มมาแล้วสองครั้งเออเขารู้ถูก
อืม อืม
เธอต้องเอาสีดำ
โอเคครับผม
อา แล้วตอนนี้ตัวเองมีเลขในใจ หรือว่ามีอะไร
มี
เลขอะไร?
ก็สี่สองก็ส
สี่สอง
ก็วันเกิดหนูที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
แล้วพศเกิดหนูก็สองเก้าแล้วที่หนูเห็นที่ว่าหนูบอกว่าใบ้คนใบ้นะเขาเอาให้หนูหนูก็เห็นเลขนี้แหละ
สองเก้า อืม อืม
แต่ที่เจ้าเขาส่งเขาให้วันนั้นหนูก็ซื้อด้วยแล้วหนูซื้อทะเบียนรถหนูเนี้ย
อืม อ้อเลข
เพราะมันออกบ่อยมากสามศูนย์เก้ามันตรงกันไงเพราะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืม
เขาให้มาเหมือนกันหนูก็เลยซื้อตัวนี้เพราะว่าทะเบียนรถนี่หนูออกบ่อย
โอ้ยอิจฉาเขาได้สัมภาษณ์เนาะ
อืม
หนูก็เลยเออซื้อดีกว่า
อิจฉาเขาได้สัมภาษณ์สาวๆอ่ะ
เพราะหนูดวงหนูไม่ค่อยนี่ทางหวยแต่เผื่อท่านจะให้เนาะ
อา
เราก็ไม่รู้หรอก <laughs> ลำบากมานานเลยพี่
อา อา <chuckles> ก็ เราก็มีความเชื่อ
เชื่อพี่ไม่เชื่อหนูก็ไม่หนูเชื่อเพราะว่า
อา
ว่าหนูอยู่กับแฟนหนูมาหนูก็เจออะไรแปลกๆเยอะหนูเชื่อเพราะเพราะว่าน้องคนที่หนูบอกพี่ว่าเขาปวดหัวพอสักพักเขามาเจอแฟนหนูนั่นแหละแฟนหนูแค่จับให้เขานิดเดียวอะยกมือไหว้อีกเขาบอก
เหรอ? อืม อืม
พอหนูพอหนูถามเขาปุ๊บหนูบอกไปหาแฟนหนูไป
อืม
เดี๋ยวเขาช่วยได้เออเขามานั่งตรงนี้เลย
อืม
แล้วแฟนหนูก็เขาก็เออยกมือไหว้เสร็จแล้วเขาก็นวดจับตรงนี้นิดหน่อยเอง
อา
โล่งเลยน้องเขาขนลุกแล้วหนูอะคุยกับน้องเขาอะหนูขนลุกทั้งนี้ขึ้นนี่หมดเลยแล้วหนูถามแล้วหนูต้องถอยออกเพราะถ้าหนูเจอคนแบบที่มีเซนส์อะไรเงี้ย
โล่ง อ๋อ อืม อืม
หนูจะรู้ไงเพราะว่าหนูจะเป็นตั้งแต่หนูอยู่กับแฟนมาหนูจะเจออะไรแปลกๆหนูจะมีนะแต่ก่อนหนูไม่เคยเป็นอย่างนี้แล้วหนูเจอน้องคนนี้หนูถอยเลยแล้วหนูถามว่า
อืม อืม อา อา
<laughs> หนูถามว่าพี่พี่มีของอะไรหรือเปล่าพี่สักอะไรไหม
อา
อือเขาบอกเขาสักสักสาลิกาหนูถอยเลยหนูบอกโอ้งั้นพี่ไป
สัก อ๋อเขาสักสาลิกาตรงไหน?
เขาสักหลัง
สักหลัง
จ้ะแล้วก็ไอไอไออะไรเก้าดอกเก้าดอกอะไรนะไอยันก็อะไรเก้าดอกน่ะดอกบัวอะไรไม่รู้น่ะหนูไม่รู้จักอ่ะ
อืม อืม
อืม
แฟนอายุเท่าไรแล้ว?
สามตอนนี้สามสิบแปด
สามสิบแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอืมสามสิบแปด
อืม
หนูหนูถอยออกจากน้องคนนี้เลยหนูบอกโอ้นั่นหนูขอถอยแล้วกันนะหนูขอถอยออกจากเขาหน่อยเพราะหนูขนลุกมาก
เหรอ?
หนูขนลุกไม่หยุดเลยเพราะถ้าหนูเจอคนเนี่ยหนูจะรู้หนูจะขนลุกไม่หยุดหนูต้องถอยออกจากเขาถ้าเจอคนที่มีองค์มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
อะไรนะคะพี่เมื่อไหร่เขาจะได้เมื่อนั้นนะพี่เขาได้จริงยังไม่มีเงินสักบาทอ่ะแค่ออกจากบ้านปุ๊บเขาจะร้อนรนละเขาอยากออกจากบ้านเขาบอกเลยนะว่าอยากกินอันนี้อันนี้อันนี้ปุ๊บพอออกปุ๊บคนเรียกเขาทันทีนะเรียกนวดปุ๊บ
เหรอ อืม
ได้เงินเป็นพันแป๊บเดียว
อืม
อยากกินอะไรหนูได้กินหมด
อืมและ
จากที่ไม่มีเงินสักบาท
แล้ววันนี้แฟนจะมาขอตัวเลขไหมคิดว่า
เออเขาไม่ขอแล้วเขาได้ของเขาแล้วเพราะวันนั้นอยู่ร่างทรงให้เขาแค่คนเดียว
เขาได้เขาแล้ว เหรอ
นั่นป้าข้างนี้ยังมาขอถ่ายไอ้นี่ไปเลยคาถาเขาให้คาถาอีกต่างหากนะ
อืม เหรอ
คาถาภาษาเขมร
ไอ้ที่ว่าอะไรยมราชมาจากมาจากโคราชใช่ไหม
หนูอ่านไม่ออก จ้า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 พี่รู้ใช่ไหม
อ่า
เออเขาซื้อรถเล่นให้
อ๋อ
แฟนหนูเขาก็นี่กุมารเขานี่กับเขาไงเขาสื่อกันได้ไงเขาไปซื้อของเล่นกันนี่เขาโอ้เขาดีใจแล้วเขาก็
อืม อืมอืมอืม อ๋อ
ให้แฟนหนูคนเดียวนะให้แฟนหนูคนเดียวเลยเขาเขียนให้เองเลยอะไรให้เองเลยคนอื่นคนอื่นไม่มีให้นะ
อืม เหรอ อ๋อ อืม
ใบอันนี้ก็ยังเก็บไว้หนูก็ถ่ายรูปไว้อะไรไว้อืมแล้วเขาก็ซื้อของเล่นมาให้เขาถูกใจเขาดีใจกับกุมารเขาวันนั้นน่ะน่ารักมากเลย
อืม อืม
มีแต่คนชอบเขานะร่างทรงนั้นน่ะเก่งนะ
เหรอ
งงแล้วภาษาภาษาเขมรแล้วหนูจะรู้เหรอพี่ <laughs>
อ้าวแล้วเราไม่ใช่คนเขมรเหรอ
เขมรไม่ใช่เขมรเขียนแบบเขียนงั้นหนูไม่รู้
อืมในเปิดหน้าชัดๆแต่ตอนนี้
เขมรเขมรฟังอย่างเดียว
อืม
ฟังใช่พูดไม่ใช่เขมรอย่างนั้นหนูไม่รู้หรอก
อ่า
อันนั้นสมัยรุ่นโอ้ยรุ่นไหนเรารุ่นปู่ย่าตายายเราทางนู้นน่ะเนาะ
อืมแล้วไอ้ที่พระพุทธรูปเอ่อที่จอมปลวกคล้ายพระพุทธรูปตัวนี้มีความเชื่อประมาณเท่าไหร่ในตัวเรา
เชื่อเกินห้าสิบพี่
เกินห้าสิบ
จ้ะ
อืม
เกินห้า
เข้าไปสัมผัสเข้าไปดูแล้วเป็นยังไง
เข้าไปดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขนลุกนะ
ขนลุกนะ
จ้ะขนลุก
แล้วแฟนเข้าไปดูหรือยัง
โอ้เขาไปหลายรอบเขาวันนี้เขาก็ซื้ออันนี้เขาพูดอยู่ว่าถ้าหนูขายขอให้หนูขายของดีนะถ้าหนูขายของดีนะหนูจะซื้อของเล่นมาให้กับขนมไปว่าเขาก็ซื้อของเล่นไปให้เขาเข้าไปนี่ของเขาตลอด
เหรอ อืม
เขาจะไปตลอดเขาจะไปตลอด
อืม
อืมคือเขาจะรู้เขาจะรู้ของเขาเขาจะคุยเขาจะสื่อกันได้ค่ะเขาจะสื่อกันอย่าง
อืมก็สรุป อืมสรุปแล้วคือแฟนตัวเองได้มาแล้วคือเลขสี่สี่สอง
ไม่หนูอะได้แต่เขาเขาเขาซื้ออะไรอ่ะเขาให้ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หนูเก็บที่บ้านน่ะ
เนาะหนูได้สี่ ไหน ไหนมีลอตเตอรี่ไหมใบ
มีหนูเอาไว้ที่บ้านแล้วเขาโทรมาถามอยู่ว่าหายหรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
เขาซื้อสองสองสามด้วยหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ
นั่น ซื้อสอง
แต่ซื้อไอ้สามห้าสามมาซื้ออยู่แล้วที่เขาให้แล้วก็หกศูนย์
อ่า อืม เรามาอยู่ตรงนี้
เขาซื้อเยอะพี่
เหรอเรามาอยู่ตรงนี้กี่คืนแล้ว
<laughs> สี่คืนแล้วค่ะ
สี่คืน
หนูเพิ่งรู้ขนาดอยู่บ้านตรงนี้เองนะหนูเพิ่งรู้
เหรอ
จ้ะหนูไปขายที่อื่นอยู่ไงแล้วจนพี่สาวที่พี่สัมภาษณ์นั่นแหละที่ว่าสมานะไปตามหนู
อ๋อ อ๋อ อืม
ทำไมพวกเองไม่มาขายนี่ขายดีกันจนเขาอยู่กันตั้งกี่ทุ่มหลวงพ่อเขามาเข้าร่างทรงกันที่นี่กันเนี่ยทำไมเองไม่ไปโอ้หนูไม่รู้เรื่องเอาดิพี่
อืม อืม อืม
<laughs> อยู่ตรงนี้เองยังไม่รู้เรื่องเลย
แล้วมีร่างทรงมีอะไรเข้ามาทุกวันไหม
เยอะ
เหรอ
เยอะพี่
วันนี้มีมาไหม
วันนี้ไม่มีแต่เมื่อวานเมื่อเมื่อวัน
เอาแล้วเมื่อเมื่อตอนกลางวันว่ามีคนเหมือนกับ
เออเขาเขาเขาลงรถมาเขาร้องไห้เลย
ผีอำ เหรอ
จ้ะร้องไห้อยากเข้าอยากเข้าต้องแบกมาคนละข้างเขาเข้าไปเลยเขาให้เข้าไปเลย
อืม อืม อืม
มาถึงแล้วลงรถปุ๊บร้องไห้เลยอยากจะเข้าอยากจะเข้า
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หญิงแต่ที่หนูเห็นนะหนูทันนะเพราะว่าหนูแฟนหนูเขาก็มาก่อนเขามาแต่สิบโมงแล้วต้องถามแฟนหนูแน่หนูไม่รู้หนูมาช่วงบ่าย
มาจาก อืม อืม
แต่หนูเห็นนะผู้หญิงที่เขาอันเนี้ยหนูเห็นอยู่เขาลงรถมาเขาร้องไห้เลยแล้วก็แบกคนละข้าง
อืม อืม
อืมก็โอคนก็ไปกรูไปดูเลยว่าเป็นไรเนาะแต่เขาก็ไม่รู้เขาให้เข้าเขาไม่ให้เข้าหมดหรอกมั้งเขาก็ให้แกแต่แกเข้านั่นแหละ
อืม อืม
ร้องไห้อยากเข้าอยากเข้าอะไรเงี้ยเขาก็คงจะเขาก็มีเซนส์ถ้าคนมีเซนส์เขาจะรู้สึกของเขาเองไง
อืม อืม
บางทีมันจะมาเองอัตโนมัติอ่ะ
อืม
อืมของงี้ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่นะพี่แต่หนูว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะหนูเจอกับตัวมาเยอะ
ใช่ เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์อ๋อ
แล้วหนูเจอกับตัวมาเยอะว่าแฟนหนูเขาก็แก้อะไรพวกนี้มาด้วยไงแล้วเขาก็ไปรักษาคนเขาก็แก้พวกนี้ด้วยแก้พวกเรื่องไอ้
เหรอ อืมพวกคุณไสยต่าง
พวกใช่แต่เขาแก้เขาก็หายจริงไง
อืม เหรอ
เขาไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อเขาไม่รู้จักเขาให้ไปดูให้ดูบ้านทักทาอะไรเนี่ยถูกหมดให้คนใกล้ๆบ้านแถวแถวบ้านทมอแถวอะไรอ่ะ
อืม
เขาก็ไปดูให้
อืมวันนี้
เขาก็ให้ดูให้ทักถูกหมดเลย
อืม
เขาก็งงว่าทำไมถึงรู้
เคยถูกหวยไหม
แต่ก่อนน่ะที่เขายังไม่รับองค์ปู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมสวยอย่าง
ฮะขอบคุณค่ะ <laughs> ทางที่เขายังไม่รับอ่ะ
เหรอ
ที่ยังไม่รับปู่เนี่ยเต็มๆเพราะเขายังไม่รู้ตัวเขาว่าเขามีอะไรในตัวไงแล้วที่หนูบอกว่าพระธุดงค์อ่ะที่ท่านขลังขลังมากแล้วเขาดังมากที่ร้อยเอ็ดหนูจำชื่อท่านไม่ได้
อืม
เอาพวกเขาเอาพญานาคเอาอะไรที่เขาบูชาน่ะปู่ศรีสุทนแหละไปให้หลวงพ่อเขาปลุกเสกให้ใหม่
อืม
ตั้งแต่หลังจากนั้นมาแล้วเขาเริ่มจะรับแล้วเขารับแล้วเขาเออถือศีลเขาอะไรเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าถ้าถือศีลทุกวันพระไม่กินเนื้อกินเจอะไรเงี้ยเขาจะได้อันนี้เลยเขาจะมีบารมีและคนไม่อะ
อืม หกศูนย์ให้ล่าง
ใช่แต่หกกับเก้ามันตัวเดียวกันไงพี่เอ
อ่าแต่ผม
อสิเนี่ยหนูซื้อตัวนี้เลย
หก
สามศูนย์เก้าว่าหนูซื้อเนี่ย
ไหนเอามาไหมลอตเตอรี่
หนูไม่ได้เอามาหนูเอาไปเก็บไว้
อ่านเลขนั้น
เย้
เขาบอกว่าสถานที่อย่าง
นี่ยังไม่วันนี้ให้
เอาจริงเหรอ
นี้จะเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อไม่เอาสู้แล้วพี่ติ๊ก
ถ้ามีใครเคารพศรัทธาเขา
บายเจ้าในมือ
อะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม
แล้วเมื่อคืนหนูฝัน
ไม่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 ได้บอกแต่ใบ้ให้ดู
ก็เลยซื้อซื้อรถแมคโครให้เขา
อืม
กับอ่า
ยังเห็นสองโอ้ย
ทองหยิบทองหยอด
เห็นสอง
แล้วเมื่อคืนมีใบใบอยู่หลักกิโลอ่ะ
ใบ้ยังไงครับ
สี่สองน่ะเห็นสี่สอง
ไอ้ใบอ่ะหลักกิโลอ่ะ
กับไอ
อ๋อ
ยังเห็นสี่สองกับสองเก้านะ
หลักกิโล
ครับ อา รู้ อา
เห็นไม่เหมือนกันนะ
หลักกิโลเขาเขาบอกว่าเขาเข้าไปถ่ายหนูก็เห็นเจ้าที่
พวกหนูดูด้วยกันไม่คือแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันนะ แล้วก็เห็นไอ้ ผู้หญิง
อืม
เป็นผู้หญิงผมยาว
ครับ
อืม
อยู่ฝ่ามือเห็นหนูเห็นกันปุ๊บหนูขนลุกเลย
อยู่ในเนี้ย ในเนี้ยสาธุ
แต่คนอื่นที่ดูด้วยไม่เห็นนะ
นี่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 
เออใบถ่ายเมื่อคืนนะที่ใบมันถ่ายเมื่อคืนมันเอามาให้ดู
อ๋อที่เห็นเสื้อลายลาย
มีแค่นี้แหละพี่
เออ
อืม
เป็นรูปหน้าผู้หญิงหน่อย
ไอ้ก็จะก็ลายลายยังเอา
แล้ว
เดี๋ยวนะ อา
ฝันเห็นในเนี่ยในเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่า เล่า
ยำปลาเด็กนะครับนี่ร้านนี้นะบอกตัวเลขแม่นๆนะฮะมีองค์
จริงนะพี่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนเนี้ยเขาก็นวดนวดมีลูกค้านวดตลอดตลอดแล้วก็ขายของก็เออขายได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แบบตอนนั้นที่เราเพิ่งมาอยู่เนาะ
อืม
แต่เราก็สามารถทำให้ลูกค้าเขาแบบอันนี้แล้วเออเราก็เรื่องบริการเราก็ไม่ได้อะไรเนาะเราก็บริการเออผมก็คนที่นี่เนาะ
อืม อืมโอเค
ลูกหลานคนที่นี่
ทีนี้ถ้าคนเขาสนใจอยากจะมา อ่าอย่างเช่นอาจจะอยากจะมาบูชาหรืออาจจะมาทำอะไรเกี่ยวกับที่แฟนตัวเองสามารถแก้ไขให้ได้เนี่ยจะติดต่อได้อย่างไร
ติดต่อเบอร์โทรได้เลยค่ะ ป้ายร้านยำแดกด่วนค่ะพี่
เบอร์อะไรบอกเลยเบอร์
ศูนย์หกห้า
อ่า
ห้าแปดศูนย์ เจ็ดเจ็ดสองสาม ค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ แปด บ้านหัวแรด ตำบลทมอ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็ฝากไว้ก็แล้วกันเนาะใครที่ไม่เชื่อหรือใครที่มีอะไรที่อยากจะปรึกษากับคุณ
ค่ะ ค่ะ ได้หน่อยค่ะ
คุณ คุณหน่อยเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ